วันนี้เวลา 10:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ในการนี้พระราชทานปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษารวม 2,078 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มีนโยบายที่สำคัญคือการเป็นคลังสมองของชุมชนท้องถิ่นร่วมสร้างองค์ความรู้ยกระดับภูมิปัญญาเพิ่มคุณค่าและมูลค่าทรัพยากรที่มีอยู่ด้วยการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมทั้งในระดับภูมิภาคและระดับท้องถิ่นน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติเชื่อมโยงเครือข่ายการวิจัยเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่พร้อมใช้สามารถนำมาแก้ปัญหาของชุมชนและสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยมอบหมายให้หน่วยงานระดับคณะเป็นหลักในการบริหารจัดการตามนโยบาย1คณะ1พื้นที่คู่ร่วมพัฒนาเพื่อให้ชุมชนพื้นที่เป้าหมายมีแหล่งภูมิปัญญาของท้องถิ่น